สองหนึ่ง สองในสามไป ผมชนะได้อะไรดีกว่า
ได้ปูไปอยู่ด้วย
ไม่เอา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  พี่ปูรั่วไม่เอา เรียบร้อยกูไปแล้วหนึ่งศูนย์ โดนแล้วหนึ่งตัว
ตอนนี้ตัวยังไม่ตึงอีกหรอ
มา หรือว่าผมอ้วนใช่ไหม ไม่ไงเราโจ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแล้วนะ ไอ้กูขำอ่ะ เข้าตัว นี่ winner ครับ สองหนึ่ง จบเกม สาม win จบเกมซะละ อุ้ย ขอบคุณครับพี่วอซีกรัมแอดมินสุดที่รักของผม อ้าวจบไว้ไปเอาใหม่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  จบไว้ไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จบไว้ไปจบไว้ ได้เลยพี่เล่นรอบท้ายแล้ว เจอกันหนุ่มไปช่วยเพื่อนละ